เห็นบอกว่าที่สุสานแห่งนี้ชาวบ้านประชาชนก็จะของมาเซ่นไหว้เอาของเล่นเด็กๆมาถวายให้ แล้วก็ในสุสานเห็นบอกมีกุมารเทพด้วยทั้งหญิงทั้งชายนะที่คนเอามาฝากเลี้ยงไว้จนเลี้ยงไม่ไหวละ
ค่ะ รอ โอ้จริงเหรอเยอะมากใช่ไหม
นี่นี่เห็นไหม น้ำดงน้ำแดงขนมขนมนี่นี่กุมารเต้ไปหมดเลยครับบรรยากาศแบบนี้ใครกล้าไปมากล่ะครับหลายคนบอกโอ้กลัวจังเลยอ่ะ
อ๋อ ค่ะ
วันนี้ผู้ดูแลสุสานก็คือคุณสนมผิวงามนะครับบอกว่าที่เนี่ยเริ่มแรกเป็นป่าช้าข้างวัดก่อนนะแล้วก็ทำเป็นที่ตั้งศูนย์กู้ภัยมูลนิธิการกุศลวิเศษชัยชาญคุณสนมบอกกับน้องเดียเกษราว่า ตั้งมาเนี่ยสี่สิบกว่าปีแล้วล่ะแล้วก็เริ่มทำพิธีผ่าศพหญิงสาวนะตายทั้งกลมล่าสุดตอนนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดศพ
ค่ะ
พี่สนมบอกว่าผมเองนี่แหละเป็นคนลงมือทำพิธีผ่าศพเด็กนี่แหละแล้วไปฝังดิน
อ่า
ชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาที่อ่างทองเขาบอกมาอุ้ย ทำไมมีเด็กวิ่งเล่นด้วยในศาลน่ะในสุสานเนี่ยเออ
จริงเหรอ อืม
น่ากลัวอยู่นะครับ
ค่ะ
ไหมลองดูดิ
เขาชื่อโพนี่ค่ะ
อ่าโทนี่ใช่ไหม โทนี่ไอ้โทนี่นะโทนี่โทนี่หน้าตาเขาเป็นยังไง
โพค่ะโพ
โทนี่
หน้าตาเขาแบบเขา แบบเขาไม่น่ารักอะค่ะเขาน่ากลัวมากเลยค่ะ
เขาน่ากลัวยังไงหนูช่วยบอกที่นะเขาน่ากลัวน่ากลัวยังไง
หน้าตาเขาจะแบบแดงมากเลยค่ะตอนข้ามเขาก็จะพริบตาแบบตาเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีดำสีแดงอะค่ะ
โอเค แล้วแล้วแล้วเขามีแผลไหมดูดิหน้าตาเขามีแผลไหม อ่าโทนโทนี่เขามีแผลไหม
อะไรนะคะ
หน้าหน้าตาของโทนี่เขามีแผลไหม
ไม่มีนะคะ
โอเค แต่ว่า ก็คือเขาน่ากลัวแค่ตาเขาแดงๆใช่ไหมตาเขาแดงใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วปากเขาแบบเขาจะซีดมากเลยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นเลือดแบบเลือดสองข้างเลยค่ะเลือดมันจะไหลออกมาเลยค่ะ
อ้าวเนี่ยถามเขาดีก็ทำถามที่ว่าเขามีความทุกข์หรือมีความสุขอ่ะ
มีความทุกข์ค่ะ
เอาเขาพูดกับหนูได้ใช่ไหมเขาทุกข์ใช่ไหม เฮ้ย
ใช่ค่ะ
ครั้งที่แล้วเขาจ๋าเขาเอาบุญมาให้แล้วตกลงโทนี่เขาไม่ได้บุญด้วยเหรอเขาจ๋าเขาเอาบุญมาให้
อ๋อก็ได้บุญค่ะพูดผิด
ฮะ
ก็ได้บุญค่ะพูดผิดค่ะ
อ่าแล้วได้บุญแล้วเขาไม่ดีขึ้นเหรอหรือเขาดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
อ๋อ
แต่หนูพูดผิดค่ะ
โอเค โอเคแล้วตอนนี้โทนี่เขาดีใจไหมที่หนูมาเยี่ยมเนี่ย เขาดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ่ะหนูถามโทนี่ที่ว่าโทนี่เขาอยากได้อะไร
โพนี่ค่ะโพนี่ค่ะไม่ใช่เขาบอกว่าโพนี่ค่ะไม่ใช่โทนี่ค่ะ
อ๋อโพใช่ไหมโพนี่ใช่ไหมเออ
ค่ะ
ชื่อแปลกไงบอกเขาว่าลุงไม่เคยได้ยินหรอกชื่อโพโพนี่อ่ะ
แม่เขาเรียกว่าแม่เขาเรียกเหมือนม้าโพนี่ค่ะจะเรียกว่าโพนี่ค่ะ
โอเคโพนี่นะเอาฟ้าใสตกลงโพนี่เขาเขาอยากได้อะไร
อย่าทำอย่าทำอย่าทำ
ฮะ ฮะอย่าเพิ่งแกะขี้มูกดิเราทนหน่อย
น้องคันจมูกค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวเราจับน้องไม่ทำค่ะแล้วค่ะ
เอา เอาฟ้าใสตกลง โพนี่เขาอยากได้อะไรโพนี่เขาอยากได้อะไร
โพนี่ค่ะอยากได้ รถ จักรยานค่ะ
เอาหนูหนูเขาอยากได้จักรยานกี่คัน
หนึ่งคันค่ะเป็นสีม่วงค่ะ
เอาแล้วท่านหนึ่งคันแล้วเพื่อนเขาขอเล่นเขาจะทำยังไงอ่ะ
เอามา เอามาหนึ่งสามคันค่ะเอามาสิบคันค่ะ
เออเอาสิบคันเอาให้เขาสิบคันให้เขาแบ่งให้เขาแบ่งแบ่งทุกคนทุกคนด้วยนะทุกคนจะได้ช่วยกันขี่นะ ใช่ปะ
เด็กมีตั้งหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนค่ะ
เอางั้นงั้นให้งั้นเอาไปเท่าไหร่ดีห้าสิบคันดีไหม
ร้อยร้อยสามสิบห้าค่ะ
อ๋อเนี่ยเอาร้อยสามสิบห้าเลยเหรออ่าหนูเอาร้อยคันพอเขาจะได้รู้สึกมีคุณค่าหน่อยนะให้เขาให้ร้อยคันให้เขาแบ่งกัน ร้อยคันพอไหมฟ้าฟ้าใส
พอค่ะ
แล้วเขาดีใจยัง
ดีใจแล้วค่ะ
แล้วแล้วเขาอยากกินของอะไรไหมตอนนี้หนูจะเอาของเขาอยากกินของอะไร
อยากกินค่ะอยากกินค่ะค่ะอยากกินแอปเปิ้ลค่ะกับกล้วยกับขนมค่ะ
โอเค
กับไอติมค่ะ
ฟ้าใสขอพระพุทธเจ้าให้เขาเลย
ไอติมค่ะ
ขอขอพระเจ้าให้เขาเลยแอปเปิลขนมไอ้กล้วยใช่ไหมแล้วโดนัทด้วยนะโดนัทอ่ะโดนัทลุงก็ชอบกินแล้วก็ เค เอฟ ซี ด้วยนะ เค เอฟ ซี โดนัท ใช่ปะแล้วไอติมอ่ะฟ้าใสไอติมด้วยไหม
ไอติมด้วยค่ะ
โอเคอ่ะขอพระเจ้าให้เขาแล้วให้พอทุกคนนะตกลง ตกลงฟ้าใสขอพระเจ้าไอ้ขอขนมให้เด็กๆยัง
ขอแล้วค่ะ
อืมนะแล้วตอนนี้เขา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 เจ็บตรงไหนฟ้าใสเอาบุญให้เขาให้เขาไม่เจ็บด้วย
พี่จังเดี๋ยวมาพี่จัง
ฟ้าใสตั้งใจหน่อยเป็นไง ตกลงฟ้า
เอาให้ค่ะ
อ่ะแล้วแล้วให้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 โพนี่พาไปหาเพื่อนหน่อยพาไปหาเพื่อนหรือพี่พี่พี่
ข้าจมูกค่ะ
อะไรนะ
ข้าจมูกค่ะ
โอเคก็ก็เกาเลยเอาโอเคเอาไอ้ข้อหนึ่งให้โพนี่พาไปหาเพื่อนก่อนเขามีเพื่อนรักไหมให้เขาพาไปหาเพื่อนเขาหน่อยแล้ว
ค่ะ
โอเคให้เขาแนะนำเพื่อนให้เพื่อนให้ฟ้าใสรู้จักหน่อยเดี๋ยวใคร ใครแนะนำตัวมาเดี๋ยวฟ้าใสเอาบุญให้นะ เอาโพนี่เขาโพนี่เขามีเพื่อนไหม
มีค่ะ
อ่าเพื่อนเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อยากกินข้าวก่อนค่ะชื่อว่าผู้หญิงค่ะ
ฮะ
แล้วถามเขาก่อนค่ะ
ถามเขาก่อนนะเพื่อนเขาเป็นผู้หญิงชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อายุ หกขวบเหมือนกันค่ะ
อ้าวหกขวบก็ตัวเท่าหนูเลยดิ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่ะเดี๋ยวถามชื่อก่อนค่ะ
เออถามชื่อก่อนนะ
เขาชื่อจินนี่ค่ะจินนี่ค่ะ
อ๋อจินนี่เหรอจินนี่เขา
ใช่ค่ะ
จินนี่เขามีความเขาเขามีความสุขไหมหรือเขา
เขาเป็นเขาผมยาวค่ะ
เนี่ยจินนี่เขาน่ารักไหมหรือเขามีแผลไหม
น่ารักค่ะ
อ๋อเขาไม่มีแผลนะเขามีความสุขใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคแล้วจินนี่เขาเขาคิดถึงใครอ่ะเขาเขาคิดถึงใคร
เขาคิดถึงเพื่อนที่หนูบอกค่ะ ชื่อว่าจินนี่ค่ะ
จินนี่เขาคิดถึงพ่อแม่เขาไหมหรือเขาคิดถึงพี่น้องเขาไหมเขามี
ถึง คิดถึงค่ะ
อ้าวแล้วตกลงตกลงเขาตอนที่เขาเกิดเขาตายคนเขาตายตอนเกิดหรือว่าแม่เขาตายด้วยดูนี่
เขาตายตอนเกิดค่ะ
แล้วแล้วแม่เขาตายด้วยไหมหรือยังไง
แม่เขาตายด้วยค่ะ
อ้าวเนี่ย
พ่อเขาก็ตายด้วยค่ะ
เฮ้ยพ่อเขาก็ตายด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าวเขาตายยังไง
เขาอยู่ เขาอยู่คนเดียวค่ะเขาโดนรถชนค่ะ
อ๋อก็คือพ่อพ่อพ่อเอ่อคล้ายๆแม่ท้องอยู่ใช่ไหมแล้วก็พ่อก็พ่อก็พาแม่ไปไปถูกรถชนใช่ไหมแล้วก็ทำให้
ใช่ค่ะ
ทำให้พ่อเขาก็ตายแม่เขาก็ตายแล้วก็ตัวเขาเองที่อยู่ในท้องใช่ไหมก็ตายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมน่าสงสารนะแล้วพ่อแม่
แล้วเขาก็ไปรักษาไม่ทันค่ะ
โอเค
เขาเลยตายเลยค่ะ
โอเค แล้วแล้วตอนนี้ตอนตอนนี้แม่เขาอยู่กับเขาด้วยไหมแม่เขาแม่เขาอยู่กับเขาด้วยไหมหรือยังไง
แม่เขาเป็นผีอยู่
แม่เขาเป็นผี
อยู่จนกับลูกเขานั่นแหละค่ะ
แม่เขาได้อยู่กับลูกเขาไหมลองลองดูดิหนูลองดูดิ
อยู่กับลูกเขาค่ะ
อ่าหนูเรียกแม่เขามาดิเรียกแม่เขามาหนูดูซิว่าแม่เขามาเป็นแม่เขาเป็นผู้หญิงแสนสวยเป็นคนสวยหรือเป็นคนที่น่ากลัวหนูลองดูดิ
เป็นคนสวยค่ะผมยาวค่ะ
โอเคเขาเขาไม่ร้ายใช่ไหมเขาไม่ได้โหดร้ายใช่ไหม
ไม่ร้ายค่ะเขาใจดีค่ะ
อ่าหนูถามแม่เขาดิว่าแม่เขาอยากได้บุญอยากได้บุญไปทำอะไรหนูถามแม่เลย
อยากได้บุญไปรักษาคนค่ะ
เอาหนูเอาบุญให้เขานะให้เขารักษาคนแล้ว ให้แม่เขาดูแลจินนี่ด้วยนะ แม่เขาจะได้
ค่ะ
หนูเอาบุญให้แม่เขาสวยๆเลยให้เขาให้เขาสวยๆ
บุญให้แล้วค่ะแม่เขาก็สวยแล้วค่ะ
แล้วแม่เขาอยาก
และแม่เขาก็หน้าตาดีแล้วค่ะ
แล้วแม่เขาอยากได้มีบ้านไหมมีบ้านแล้วก็ เอาบ้านให้เขาด้วยอืม
ค่ะ
อ้าวแล้วตอนนี้
เขาก็ไม่เขาไม่มีรถแล้วค่ะ
โอเคแล้วเขาเขาอยากจะไปรักษาใครอ่ะตะกี้เขาบอกเขาอยากได้ได้บุญเขาจะไปรักษาใคร
อาจจะไปรักษาคนที่ป่วยค่ะ
เอาเนี่ยหนูเอาน้ำอมฤตให้เขาด้วยดิหนูเอาน้ำอมฤตให้เขา
ค่ะ
แล้วบอกเขาว่าเวลาไปรักษาให้เอาน้ำเนี่ยไปให้ไปให้คนคนป่วย กินด้วยทาด้วยนะเขาจะได้ดีขึ้นนะดีไหม
แห่ง พ่อวราวุธ
หนูหนูเอาน้ำอมฤตให้เขายัง
ผล ยายขวัญจิต ไพวล แล้วก็แม่แดง
เอาให้แล้วค่ะ
เนี่ยถามเขาดิน้ำน้ำนี่ช่วยคนได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเคแล้วแล้วตอนนี้จินนี่เขามีความสุขไหมจินนี่
กินเนี่ยเขามีความสุขมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็ดีใจค่ะ
เออ ดีใจนะเอาอีกข้อหนึ่งจินนี่เขาแต่งชุดสีอะไรนะลุงลืมแล้วตะกี้หนูบอกว่าจินนี่เขาแต่งชุดสี
เป็นชุดสีม่วงค่ะ
อ๋อสีม่วงสวยนะเออเด็กๆอ้าวอ้าวตอนนี้ตอนนี้ พวกเด็กๆหนูเห็นเด็กๆเยอะไหมเด็กๆเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วเขาได้จักรยานยังอ่ะหนูเอาจักรยานให้เขายัง
ได้แล้วค่ะแล้วเขาก็ไปขี่แล้วค่ะ
เอาเนี่ยเขาดีใจใช่ไหมเอาแล้วแล้วมี
ดีใจค่ะ
แล้วมีเด็กผู้ชายคนไหนอยากอยากจะมาคุยกับหนูไหมหนูลองดูเนี่ยมีเด็กมีบอกว่าถ้าเด็กผู้ชายคนไหนมาคุยกับหนูเดี๋ยวหนูเอาบุญให้เขาอยากได้อะไรเดี๋ยวหนูให้หนูบอกเรียกมาดิเรียกพี่ที่เป็นเด็กผู้ชายมาคุยกับหนูดิ
เขามาแล้วค่ะ
เอาเด็กผู้ชายคนนี้อายุเท่าไหร่
อายุ ถาม เขาก่อนค่ะเขาอายุเจ็ดขวบค่ะ
เขาชื่ออะไร
เอาที่ถามเขาก่อนค่ะ
เออเอาเถอะ ฮะเขาชื่ออะไร
เขาบอกว่าเขาชื่อป๊อกค่ะ
ชื่อชื่ออะไรนะก๊อกเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะพวกผู้ใหญ่ได้ได้ยินไหมเขาชื่ออะไรนะตะกี้ผมลืม
ก๊อฟชื่อก๊อฟใช่ไหม
ค่ะ
ก๊อฟอ๋อก๊อฟลูกก๊อฟ
ชื่อก๊อฟ
ลูกก๊อฟโอเคแล้วแล้วหนูถามที่ว่าลูกก๊อฟ
ก๊อฟไหมฟ้าใส
เขาตายตอนเขาตายตอนเกิดไหมหรือเขาตายตอนกี่ขวบลองถามเขาดู
เขาตายตอน เจ็ดโอ้ใช่ หกขวบค่ะ
เอ้าแสดงว่าเขาเพิ่งตายเหรอเขาเพิ่งตายเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาเพิ่งตายใช่ไหมเขาเพิ่งตายไม่นานใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาก็เจ็ดขวบแล้วค่ะ
โอเคเจ็ดขวบแล้วแล้วก๊อฟนี่เขาเขาตายยังไงอ่ะ
เขาตายแบบเขาอะ หัวหักค่ะ
คอหัก
หัว หัว คอค่ะหักค่ะ
คอหักทำไมถึงคอหักอ่ะคอหักเพราะอะไรอ่ะ
เขาแบบ คอมันบางอะค่ะแล้วเขาก็ไปแบบ มันเละ เขาอะ
ฮะเขาไปเขาไปเกิดอุบัติเหตุไหมหรือเขาเป็นอะไรทำไมเขาถึงคอหัก
เขาตกจักรยานค่ะ
โอ้โหตกจักรยานคอหักเลยโอ้โห
เออ เรายังไม่ให้
ค่ะ
อ่าแล้ว
ให้
แล้วตอนนี้ตอนนี้คอเขาเป็นปกติยังล่ะหรือคอเขายังหักอยู่ดูดิ
พอเขาดังมาหาอยู่ค่ะ
อ่าแล้วเขาเจ็บปวดไหม
เจ็บปวดมากๆเลยค่ะ
อืม แล้วหนูหนูเอาบุญให้คอเขาปกติก่อนดิหนูเอาบุญให้คอเขาปกติก่อนเขาจะได้ไม่เจ็บปวดนะเอ้ยไอ้หนูหนูหนูอย่าเพิ่งฟ้าใสมีน้ำไหมมีน้ำศักดิ์สิทธิ์ไหม
ตัวเองตกจักรยานแล้วตัวเอง
ฟ้าใสมีน้ำใช่ไหมฟ้าใสลองเอาน้ำ ฟ้าใสลองเอาน้ำให้ก๊อฟให้ให้ก๊อฟหน่อยดิเอาน้ำให้ก๊อฟหน่อยดูดิว่าน้ำน้ำน้ำของฟ้าใสจะจะช่วยให้ก๊อฟเขาปกติได้ไหมผีผีก๊อฟอ่ะ
งั้นเอามาลีเอาให้กบแล้วค่ะ
เออเนี่ยแล้วคอเขาเป็นปกติยังเขาหายคอหักยัง
พอเขาปกติแล้วค่ะ
โอเคแล้วก๊อฟเขาดีใจไหม
ดีใจค่ะ
อ่าแล้วก๊อฟเขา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 อยากได้อะไรก๊อฟเขาอยากได้อะไร
เขาอยากได้อยากได้ เขาอยากได้ติด แต่จักรยานถีบค่ะ
โอเคเฮ้ยทำไมทำไมมันเริ่มสะท้อนอีกรอบนะแปลก
อืมมันกล้องอาจารย์
ฮะ
เสียงกล้อง
ไปตามกับ
ใช่ใช่ตอนแรกไม่ไม่กล้องแต่ตอนนี้มันกล้องแล้วไงแปลกดิ
อ่าใช่เพิ่งเพิ่งจะกล้องเมื่อกี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถูถ่ายอีกรอบนึงสงสัยสงสัยก็มีเวลาให้มั้งเวลาให้พูดกี่นาทีก็ไม่รู้นะ
เหรอ
อ่าโอเค
อ่า อาจารย์เดี๋ยวขออนุญาตถามฟ้าใสนิดนะคะ
ได้ครับ
น้องฟ้าใสอยากทราบคุณยายคุณยายระเบียบวิไลเลิศค่ะตอนนี้เขาไปอยู่ที่ไหนคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บเดียวเดี๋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 ยวค่อยไปเที่ยวนรกแป๊บนึง
อ่า
อ้าวฟ้าใสเงยหน้าหน่อยอ้าวแล้ว แล้วก๊อฟก๊อฟมีความแล้วก๊อฟเขาจะฝากบอกเขาคิดถึงใครอ่ะเขาคิดถึงพ่อแม่เขาไหม
เขาคิดถึงพ่อแม่ของเขาค่ะเขาไม่มีพี่น้องค่ะ
เอาเนี่ยแล้วเขาอยากจะฝากบอกพ่อแม่เขายังไง
เขาอยากบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไปไปดีแล้วค่ะ
โอเคเขาเขาอยากให้พ่อแม่ทำบุญให้เขาไหม
อยากค่ะ
โอเคอ่ะ ก๊อฟก๊อฟนิสัยดีใช่ไหม
นิสัยดี
เออเออฟ้าใสฟ้าใสให้ตรงนั้นมีพระพุทธรูปได้ไหมบอกให้เขาเขาให้เขาไปไหว้ให้เขาไปกราบพระพุทธรูปทุกวันนะกราบไปกราบพระพุทธเจ้าทุกวันไปสวดมนต์ด้วยนะอืม
ค่ะ ค่ะ
โอเคฟ้าใสขนม